แดสวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องใหม่ แต่เราเอาออกมาแล้วนะครับ เป็นเจ้า minions นะครับ นี่ก็คือกล่อง minions ราคาหกสิบบาทไทยนะครับหกสิบบาทนะครับ โอ้ย บึ้นบึ้นมาเลย เออ minions
เอ๊ะ
ว้าว เฟียว นี่ตัวนี้ก็ dinosaur เฮ้ย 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 duck
Duck.
นี่ก็ cat
Okay.
Crab.
Zebra.
Zebra.
ม้าลาย นี่กอริลลา นี่เรามีตัวอื่นด้วยนี่ แบคคิโอซอรัส
Wow.
โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย